ภพเป็นชายหนุ่มวัย 28 ปี ที่ทำงานในบริษัทเอกชน เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ในกรุงเทพ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่เขาเดินกลับจากที่ทำงาน เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากที่ไกลๆ ขณะเดินเข้าซอยที่พัก เขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้เสาไฟ เด็กคนนั้นอายุราว7 ขวบ สวมเสื้อยืดเก่าๆ และกางเกงขาสั้น ดวงตาของเขาดูว่างเปล่าและจ้องตรงมาที่ภพ ภพรู้สึกแปลกใจแต่ไม่ได้คิดอะไร เขาเดินผ่านเด็กไปโดยไม่ได้ทักทาย คืนวันนั้น ภพฝันแปลกๆ เขาเห็นตัวเองอยู่ในบ้านไม้เก่า บรรยากาศชวนอึดอัดและมีเสียงสะอื้นของเด็กดังอยู่ใกล้ๆ ภพพยายามมองหา แต่ทุกอย่างมืดสนิท จู่ๆก็มีเสียงเรียกเบาๆพ่อครับ ภพสะดุ้งตื่น ใจเต้นแรงจนต้องตั้งสติ เขามองไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีอะไรผิดปกติ วันต่อมา ระหว่างที่